ไร่ภูอ่าวน้อยพาเพื่อนมา ดูวิธีกินสับปะรดฉีกตานะครับ มันมีสองวิธีไร่ภูอ่าวน้อยจะนำเสนอให้เพื่อนดูครับบางทีเพื่อนกินไม่เป็นฉีกไม่เป็นปอกไม่เป็นครับวิธีปอกว่าฉีกตาง่ายๆนะครับสำหรับสูตรไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ นี่นะครับตัวฉีกตาเป็นอย่างนี้ตัวฉีกตาจะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับข้างบนเป็นตาคอดอย่างนี้ครับ ของแท้นะครับ เราก็จะมีวิธีกินมีสองแบบครับ เราจะกินให้เพื่อนๆดู ทำวิธีให้ดูนี่ครับ วิธีกินขั้นแรกคือครับ ท่านี้นะ เจาะออกมาท่านี้ครับ นี่ครับ วิธีแรกนะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ฝานท่านี้นะครับปึ๊บ เราก็กินได้เลยครับไม่ต้องปอกเปลือกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับตัวฉีกตาครับ นี่เรา นี่ครับก็ฉีกอย่างนี้เลยเพื่อนๆ ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับฉีกกินเรื่องเรื่องเรื่องครับเนี่ย นี่วิธีฉีกกินรสฉีกตาง่ายๆนะครับ นะครับ และวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองกินวิธีปอกรสฉีกตาวิธีที่สองนะครับ มาดูครับนี่ครับรสฉีกตานะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรสฉีกตา นี่นะครับ เราก็จะมา ผ่ารสฉีกตาวิธีที่สองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผ่ากินง่ายๆครับ เราผ่าครึ่งลูกเลยครับ แล้วก็ฉีกครับ นี่ครับผ่าผ่าครึ่งลูกเลยนะครับ มันไม่ต้องปอกเปลือกเลยครับสับปะรดที่กินที่ที่ง่ายที่สุดในสามโลกครับ คือสับปะรดฉีกตาครับ นี่ครับ ว้าวนี่นี่ขนาดเขียวนะครับ นี่ขนาดเขียวนะครับ เนื้อ เนื้อนี่เหลืองออดเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ครับเอาล่ะฉีกให้เพื่อนดูนะครับ เราต้อง เอานี่ครับมันจะฉีกนะครับ ฉีกก็คือเราฉีกตาขึ้นท่านี้นะครับ นี่นะครับ อ่า ฉีกกินเหมือนกันอ่า นั่นเราให้เจ้าเจ้าที่คลิปที่แล้วเราให้เจ้าที่กินก่อนนะครับ ตามหลักอ่า ของคนทำไร่ทำสวนนะครับ เขาต้องให้เจ้าที่กินก่อนครับ นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ครับง่ายๆครับ วิธีที่สองคือเราผ่าครึ่งลูกกินแต่ ไร่ภูชอบวิธีหนึ่งมากกว่านี่ครับ เอาครับผ่าไปเรื่อยครับ ชมวิวสวยครับนี่ครับ เรามีเบื้องหลังกาวที่ที่สวยงามก็เอามาแบ่งปันกันให้เพื่อนๆดูแล้วไม่เบื่อครับ นี่ครับ สวยไหมโอ้โหว้าวสวยไหมนี่ครับวิธีกินเราฉีกตาก็เราฉีกได้เลยครับ เราไม่ต้องปอกเปลือกครับ โดยไร่ภูน้อยนี่ของไร่ภูน้อยนะครับ เป็นรถที่ออกหย่อช่วง แล้งเป็นลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่มันก็ได้ราคานี่ครับ สวย นี่นะให้เจ้าที่กินก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยครับนี่ครับ วิธีกินครับ กินกับสับปะรดที่เราไม่ต้องปอกเปลือกกับการที่เรานั่งชมวิวสวยๆวิวดีๆนี่นะครับ นี่นะครับ เอาภาพมาฝากกันนะครับไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ นี่ครับ วิถีชีวิต มีนาข้าวด้วยนะครับ สวยๆครับนี่ครับนาข้าว นี่ครับ วิธีกินสับปะรดฉีกตาง่ายๆไม่ต้องปอกเปลือก ครับ อ่าไหน ลองกินดูมั่งสิเจ้าที่พอแล้วนะ เอาภาพมาฝากกัน อืม เป็นไงหวานไหม สุดยอด นี่ครับ อัปเดตข้อมูลโดยไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ วิธีกินสับปะรดฉีกตา แบบที่สองนะครับ โดยไร่ภูอ่าวน้อยก็เพื่อนๆก็ซื้อกิน เจอที่ไหนซื้อไปทานก็ทานแบบนี้ครับ อร่อยสุดยอดและทานง่าย เพราะว่าบางคนไม่รู้วิธีครับ มาทำไร่ภูอยู่เรื่อยไร่ภูก็เออต้องทำคลิปเสนอทีละ เพื่อนๆกดดูคลิปดูจะได้ทำกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับไร่ภูอ่าวน้อยครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ภูอ่าวน้อยด้วยนะครับบ๊ายบายไร่ภูอ่าวน้อยครับ